ไปไม่ถูกแล้วขอบคุณแม่ใช่ไหม
แม่เป็นมรดกแล้ว
นี่จะไปยกช่อฟ้าเหรอครับพี่
ตกเลยเอาผ้าที่เล็ก แข็งแรงมากเลยยกเลย
คือถ้าจะเอาให้รู้สึกว่ามันมีกลิ่นของความเป็นใต้ๆเนี่ยคือมันต้องมันต้องเปิดด้วยฉากแบบล้างเก้าอี้อ่ะเราให้ผู้ใหญ่นั่งล้างเก้าอี้นี่ผมใช้คือจะมีหวีผมล้างเก้าอี้แล้วก็ยกน้ำชากับตะเกียงสี่อันที่มันเป็นโมติของที่งาน
อืม
น้ำเป็นสีเลือดอะไรเงี้ยคือคือผมผมผมมองถึงว่าเฮ้ยแต่ว่าช็อกคนดูนิดนึงว่าเฮ้ยอะไรวะ
ยกน้ำแล้วปัดถ้วยตกแตกกลายเป็นสีเลือด
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คนนี้นั่งเงียบเลยไม่ตอนนี้คนนี้ขนหัวลุกอยู่
คนนี้จะไปญี่ปุ่นอดแล้ว
อ้าวจริงเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพี่
ไม่
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้กลับ
ตื่นเต้นดี ตื่นเต้นดีชอบตื่นเต้นดี
คิดไปถึงไหนอะ
พี่สารพี่สารหน่อย
ผมทำความเข้าใจก่อนสำหรับโชว์ของบัลลังก์มารนะครับ ผมเล่าผ่านเพลงคือมหันตภัยนะครับ ฉันคือเจ้าของเพราะฉะนั้นตบคนเดียวต้องเป็นของฉันที่ต้องตบขึ้นมาคนสุดท้าย แล้วก็จะเป็นซีนสุดท้ายที่เข็มที่เอาปืนจ่อจากในจอข้างหลังมาพอดีที่ยืนอยู่แล้วไฟก็ดับลง ผมมีความรู้สึกว่าคนเล่าคือเป็นตระกูลที่คนข้างนอกมองด้วยความแบบ มันเลิศ
มัน
perfect
มันดีไปหมด
แต่ว่าข้างในมันแย่งกันเอง แล้วพี่ก็ยกเก้าอี้ลง
ยกเก้าอี้ลงเนี่ยให้พี่เมมแล้วนะพี่ยกนะ
ยกจริง
ส่งเรียนต้องเป็นของฉันคนเ
สรุปสรุปแล้ว โลภอยู่คนเดียว
พร้อมแล้วใช่ไหมฮะวันนี้
พร้อมไหมพร้อมแล้ว
ได้ข่าวว่ามีโชว์ด้วย
มีโชว์ โชว์ เขาให้โชว์เก็บเก้าอี้เปล่า มาทุกคน
คนที่นั่งเก้าอี้แน่เลย
ก็ต้องเก็บเก้าอี้ไปด้วยใช่ปะ ฉันจะซ้อมเก็บเก้าอี้มานะ เพิ่งมาถึงหรอ
ได้พักแล้วครับตอนนี้แล้วเหรอ
ทานเลยยัง
ทานแล้วครับพี่นก
พี่แม็กจะเอาอันนี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ไม่บาบาจะล็อกข้างหลังเอ้ยล็อก คุณแม่ใช่ไหม
ไปไม่ถูกเหรอบอกคุณแม่ใช่ไหม
แม่เป็นมรดกโลก
ฉันติดผิดไม่ได้
นี่จะไปยกช่อช่อฟ้าเหรอครับพี่
จบเลยเอามาที่เล่ เออเนี่ยแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย ไปไปนั่งที่อื่น
ซอยปากหมาครับผม
เนี่ย
อารมณ์น้องด้วยฮะ นี่ไงจะไปยกช่อฟ้าอีกคนละ
มันกับด้วยไป สวยมาก เราเหมือนสาว
นี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัย เลวร้าย ต้องโทษตัวเองที่ทำผิด ต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้ ชีวิตยังไง เมื่อไม่มีใครตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไงอยู่ไปยังไงเมื่อไม่มีเธอ นี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยเลวร้าย ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง โทษตัวเองที่ทำผิดฉันต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้ จะมี ชีวิตยังไงเมื่อไม่มีใครตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไงอยู่ไปยังไงเมื่อไม่มีเธอ นี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยเลวร้าย ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง ฉันจะมีชีวิตนี้ไป ฉันจะมี ลมหายใจ หายใจ ไปทำไม
โสมสุริยัน ต้องเป็นของฉันคนเดียว
ชีวิตยังไงเมื่อไม่มีใครตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไงอยู่ไปยังไงเมื่อไม่มีเธอ